ใช่ค่ะไต่สวนแล้ว คืออย่างนี้ค่ะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์ซักค้านพยานแล้วนะคะ วันนั้นคือศาลจะตัดสินเลยค่ะ ฟังคำสั่งศาลวันนั้นด้วยค่ะ ก็คุยกับพม.แล้ว วันที่2ไม่ไปก็ศาลตัดสินแล้วค่ะก็ต้องทำตามคำสั่งศาล เห็นว่าวันที่2ก็คือไต่ของเขาด้วยแล้วก็ตัดสินเลยค่ะเขาไม่มาซักค้านพยาน อุทธรณ์ไม่ได้อุทธรณ์ไม่ได้ค่ะ คือพม.เขาขออำนาจให้ศาลสั่งเพื่อเอาเด็กออกมา1 2 3 4 5 6 7 8 9ข้ออะไรก็ตามแต่ที่พม.ร้องขอไป ทนายอนันต์ชัยโพสต์คืออะไรงง ต้องไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้ก่อนที่ทนายอนันต์ชัยโพสต์ก่อน แต้มต่อคือทางเราคือพม.ที่เหมือนทนายเดชาบอกนั่นแหละค่ะ ไม่คือพม.เขาแค่ร้องขอคุ้มครองเด็ก ให้พ่อแม่หยุดพฤติกรรมนำลูกมาทำผิด คุณเข้าใจไหม และนำเด็กมาเข้าสู่กระบวนการนะคะในการประเมินทั้งสุขภาพจิตทั้งร่างกายทั้งโรคต่างๆทุกอย่างแล้วก็แยกพ่อแยกแม่ไปตรวจสุขภาพจิตในสิ่งที่พม.ยื่นคำร้องต่อศาลถ้าศาลสั่ง เขาต้องทำตามเขาต้องหยุดทุกอย่าง พ่อแม่ก็ต้องตรวจสุขภาพจิตค่ะว่าเป็นป่วยจิตเวชหรือเปล่า ลูกก็ต้องตรวจทุกอย่างค่ะ เพื่อเอาเด็กไปตรวจใช่ค่ะเพราะตอนนี้เขาไม่ให้ความร่วมมือการนำเด็กไปประเมินเนี่ยจะไม่มีพ่อหรือแม่นั่งในห้องประเมินนะคะจะมีสหวิชาชีพมี นักสังคมสงเคราะห์มีอัยการมีหมอเฉพาะทางมีหมอจิตเวช พ่อแม่จะไม่มีสิทธิ์เลยค่ะ คือตอนนี้พ่อแม่ไม่ยอมไงเอาพม.ก็ต้องขอใช้อำนาจศาลในการตัดในการสั่งการลงมา ถ้าไม่ทำตามคำสั่งศาลก็โดนจับติดคุกค่ะ เขาแค่รับความจริงไม่ได้ เขารับความจริงไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าพ่อแม่นั่งอยู่ในห้องประเมินด้วยเนี่ยเด็กเขาจะรู้เลยค่ะ พ่อแม่เขาจะส่งซิกให้ลูกแล้วลูกก็จะไม่กล้าพูดอะไร หรือจะพูดในสิ่งที่พ่อแม่กรอกข้อมูลไว้ให้เขาแล้วตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะวันที่2ไม่ได้แยกสอบไม่เข้าใจอ่ะ บางคนไม่เข้าใจอันนี้พม.เขาร้องต่อศาลนะคะขออำนาจคุ้มครองเด็ก แล้วก็เขาก็จะมีแหละอะไรหลายๆอย่างที่เขาขอไป นะคะ ขันตินะคะคุณแม่ขันติขันติค่ะคุณแม่ เมื่อวานนี้คุณแม่ขันแตกแล้วค่ะพอเห็นคลิป7,000นะคะคุณแม่ เมื่อวานนี้สวดมนต์ไม่เป็นเลยมั้งน่ะดูทรง ไม่มีใครกลั่นแกล้งค่ะ ไม่มีใครกลั่นแกล้งลูกคุณค่ะ นกซี่เธออย่ามาใส่ร้ายคนอื่น ไม่ได้มีผู้ใดแกล้งอย่ามาเว้า ไม่ทราบอายุเขาหรอกค่ะ โอนคืนโอนคืนไม่โอนคืนมันไม่ใช่ประเด็นเลยค่ะ มันไม่ใช่ประเด็นนั้นค่ะ ประเด็นคุณปล่อยให้ลูกทำแบบนี้เหรอแล้วยังมีหลายคนนะที่ไม่ได้อัดคลิปไว้ที่เด็กเอาโทรศัพท์โอนเงินค่ะ คุณแม่ไม่ต้องบอกว่าดิฉันใส่ร้ายหรอกและไม่ต้องบอกว่าจะแจ้งความว่าใส่ร้าย เดี๋ยวปอท.เขาดูเส้นทางการเงินเงินใครเข้า wallet บ้างมันจะบอกเลยค่ะคุณแม่ นกซี่ ความผิดสำเร็จแล้วคุณแม่โอนคืนไม่มีประโยชน์ค่ะ จะมาบอกว่าเอาแอดมินเดือนเขาไม่ได้เอาเรื่องนะเขาไม่ได้เอาเรื่องเขาไม่ได้เอาเรื่องน้องนะ อ้อไม่สนใจหรอกว่าคุณจะเอาเรื่องกันหรือเปล่า แต่อ้อให้ดูพฤติกรรมไง นกซี่เราให้เธอดูพฤติกรรมอ่ะนกซี่ไม่เข้าใจหรอ ต้นอ้อไม่เคยสอนลูกนะให้ไปเอาโทรศัพท์คนอื่นกดโอนเงินเข้า wallet นะนกซี่อ้อไม่เคยทำนะนกซี่นะ
ปรับปรุง
ทำไมเด็กรู้รหัสโอนเงินก็ผู้ใหญ่สอนไงคะ ไม่ยากเลยค่ะ ผู้ใหญ่สอนไงคะ โอนเงินเข้าบัญชี wallet คุณพ่อเปล่า ใช่ค่ะ ลงท้ายด้วย065นะเบอร์โทร เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งได้ปะ ชื่อใครเป็นคนลงทะเบียน กองปราบเขาน่าจะรู้แหละ แต่อ้ออยากรู้เองไง เดี๋ยวฉันไปหาข้อมูลเอง แป๊บหนึ่ง ข้อมูลนี้อาจจะได้พรุ่งนี้แหละตอนนี้ดึกแล้ว หน่วยปฏิบัติการลับของต้นอ้อเป็นหนึ่งน่าจะนอน เขาดูแล้ว แป๊บหนึ่ง เช็คเบอร์โทรก่อน โอ้ ขออนุญาตหาวนอนนะ รอสำนักพุทธนานไปหน่อยเลยหาว ฮันแน่แน่ฮันแน่แน่ <laughs> รอสำนักพุทธนานหาวไม่ทุกวัน ผลงานสร้างเกมปราบ AI อ่ะ เช็คเบอร์นี้ให้หน่อยได้ไหมชื่อใครลงทะเบียน ก็นี่ไงคะเรากำลังให้ดูว่าพ่อแม่สอนลูกยังไง สอนแบบไหน ผลิตเกมปราบ AI ปราบมารว่ามีเมิด เงินอยู่ในอากาศไม่ได้อากาศพี่สั่งเอานิ้วไปจิ้มโทรศัพท์กับเจ้าอยู่เอาอากาศพี่สั่ง วาย ปราบมารเปล่าวะ เกมปราบพ่อปราบแม่นะคะเกมปราบมารนั่นนะ ไม่ได้ออกรายการไหนค่ะวันนี้ไปพาเคสน้องปานดำไปที่กระทรวงสาธารณสุข อ๋อ เฮ้ยโอเคไม่ แป๊บหนึ่งเขากำลังเช็คให้ ลงทะเบียนค่ะลงทะเบียนซิมเขาลงทะเบียนชื่อใครอะค่ะ บ่แม่นปิดเบอร์นี่กูหรือบ่สู ลืมคิดไปเลยโอเคนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไหนดูซิ True Money Wallet หรอลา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  ศูนย์ บ่แม่นเขาไปยกเลิกหรือบ่สู ใช่ เลย <laughs> ขึ้นชื่อเลยอ่ะ โอ้ my god ใช่เลย <laughs> หวานชื่อนี่ไง ชื่อพ่อเลยค่ะ
ไว้
วาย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 ได้ชื่อแล้วค่ะ โอป๊าป๊าโอมามาช่วยบอกทางลูกที มีทางไหนให้เงินไหลมาลูกจะรัก รักป๊าป๊ารักมามาทุกวัน รักทุกวันตลอดไป เพลงสมัยไหนวะ รอดยาก บอกเลยว่ารอดยาก อะจ้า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 
บ่งบอกอายุ
เพลงบ่งบอกอายุเนาะฉันทันนะ <laughs> ไม่เคยรับเงินไม่เคยรับเงินไม่เคยรับเงินสดโอนอย่างเดียว <laughs> ประชุมต่อเลยคืนนี้แม่ TrueMoney Wallet ขึ้นเป็นชื่อคุณพ่อเลยอ่ะ บัญชีนี้เลขนี้แอดมินโอนให้ทุกคนนะคะแล้วน้องชอบใช้โทรศัพท์แอดมินแต่ละคนกดโอนเงินเอง เข้าไปบัญชี wallet ตัวนี้ที่น้องเป็นคนถือโทรศัพท์เครื่องนี้แต่เปิดโดยบัญชีชื่อพ่อไง
กินอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะเขามีคำว่าน้องบอกว่าถึงแสนแล้วหวานเอาช้อนให้แม่ดิ งานนี้เป็นยังไงอะ wallet โอนง่าย ผู้อ้อไปเฉพาะของผู้อ้อก็10 กว่าคนแล้วค่ะ เห็นชื่อแล้ว เห็นชื่อแล้ว เอารอดูแล้วกันเนาะวันที่2ว่าจะยังไงอีกทีนะคะ ก็ไม่รู้ยังไงแหละเดี๋ยวก็รอดูติดตามกันว่าศาลจะตัดสินวันนั้นสั่งวันนั้นเลยไหมหรือยังไงนะคะของเขา4 ปากก็มีเด็กด้วยมีพ่อแม่มีหมอมีเด็กที่ทราบมานะ ตอนนี้กระบวนการตามกฎหมายเริ่มทำงานกำลังทำงานอยู่ค่ะเริ่มทำงานแต่ละองค์กรแล้วนะจ๊ะ เรื่องนี้คนที่น่าสงสารที่สุดก็คือเด็ก โอ้ยคืออย่างนี้ค่ะไอ้เรื่องที่เขาโอนเงินคืนไม่โอนเงินไม่ใช่ประเด็นเลยนะเอาตรงๆไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยคืนแค่แอดมินเดือนนะคนอื่นเขาไม่ได้คืนนะคะ และยังมีคนอื่นนะ คนอื่นที่เขาไม่ได้มีคลิปลงนะก็มีอีกเยอะนะคะ เรื่องนี้จะเข้า7 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าคนที่ทำร้ายเด็กคือเราไม่ใช่อ่ะ พ่อแม่ค่ะ ชัดเจนค่ะ ใช่เหรอน้องต้องจ้างเพื่อนเขามีเงินให้ลูกไปโรงเรียนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ เรื่องไปโรงเรียนลูกเนี่ยอ้อไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นได้ยินข่าวมาว่า เพื่อนไม่เล่นด้วย หนึ่งที่เพื่อนไม่เล่นด้วยอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อนก็คงไม่อยากให้ใกล้อะค่ะ และเด็กเองก็คงไม่อยากที่จะไปใกล้เพราะว่าหนึ่ง เป็นผู้วิเศษ เป็นผู้วิเศษ ซอว่างั้นใช่ไหมอ้อยังไม่ได้ดูค่ะวันนี้อ้อยุ่งทั้งวันเลย คือพอเล่นแล้วมีปัญหากับแม่เด็กหรือเปล่าเขาก็ไม่อยากเล่นนะคะ เพราะว่าเป็นพ่อแม่เด็กไงที่ทำให้เพื่อนลูกไม่อยากใกล้ลูกตัวเอง ถูกไหมคะ เป็นพ่อแม่เด็กที่ทำให้ลูกๆเพื่อนๆของลูกที่โรงเรียนไม่อยากจะใกล้ลูกตัวเองไม่อยากจะคบหาไม่อยากจะเล่นไม่อยากจะเล่นกับน้อง อย่าโทษคนอื่นเลยค่ะดูหน้าตาดิฉันต้องเป็นเรื่องอะไรที่จริงจังกับเรื่องเชื่อมจิตนะ ฉันกำลังบ่นใครรู้ป่ะ ท่านผอ.สำนักพุทธคะ
เธอเต้นหรือเธอ
ถ้าท่านดูอ้ออยู่
เคยเห็นแหละ
อยากจะกราบขอร้องท่านนะคะ
รอดูปะ
เราไม่ต้องการพยานนะคะตอนนี้พยานเยอะแล้วค่ะอยากให้สำนักพุทธเป็นคนแจ้งความเขาเองค่ะ ไม่ใช่แค่พวกเรา เข้าใจค่ะว่าท่านก็ให้ความร่วมมือกับปอท.โดยการเอาพยานหลักฐานอะไรไปให้ก็ตามแต่ท่านก็ไม่ได้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษเองอย่างพวกเราทำอยู่
ไม่ใช่เขาส่งมาให้แล้วอะ
เดี๋ยวให้ดิฉันต้องบุกไปสำนักพุทธเลยค่ะ จริงๆ
เห็นเคสยัง
เล่นกัน ไหม
คุยให้หน่อยหมออะไร
คุยแล้วเขาไม่ยอมให้ข้อมูล
ไม่ให้ข้อมูลก็ช่วยไม่ได้ค่ะ
เขาได้ไปหาข้อมูลเอง
เขาบอกเขาว่าถ้าอยากให้ช่วยแต่ไม่ให้ข้อมูลก็ช่วยไม่ได้
ถามอะไรไปก็ไม่ตอบสักอย่าง
งั้นก็ปล่อย
ไม่ได้ หนูยังไม่มา
แต่เขาไปหาข้อมูลมาหมดแหละคลินิกนี้ทำถูกมาก
แล้วมันบอกไม่บอกแล้วมันรู้ได้ไงตัวเองรู้ได้ไงเป็นคลินิกไหน
รู้ดิ
เอามาจากไหน
ก็ไปดูในเฟซเขาแล้วไปดูกับผู้หญิงคนเนี้ยที่ทวงเงิน พอไปดูผู้หญิงคนนี้ที่ทวงเงิน
ไม่ถามเขาก่อนอยากมาขอมาลองให้ช่วยเนี่ยมาลองให้ช่วยหรือแค่มาบอกให้ฟัง ถ้ามาบอกให้ฟังถ้ามาลองให้ช่วยเขาก็ต้องให้ข้อมูลเรา
ก็รู้แต่เขาไม่บอกไง
เอาไม่บอกแล้วจะให้ช่วยยังไงวะไป
ก็พยายามถามอยู่
จุดธูปหาเอาเองบอกอันคนที่มาให้ซอยกับบ่ยอมบอกโอ้
ตอบแล้ว
งงใจกับคนให้มาช่วยไม่บอกข้อมูลแล้วจะช่วยยังไงวะ ไม่อ้อรู้ค่ะว่าท่านดู
เชื่อมจิตดิ
เชื่อมจิตไป
ใช่
ตอบแล้ว
เรามีวิชา
อยากให้ท่าน มาแจ้งความพรุ่งนี้สักทีค่ะ
หลับ
พม.เขาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วอัยการก็ทำหน้าที่อัยการแล้ว เนี่ยพม.ร้องเองร้องศาลเองเลยค่ะ เขาบิดเบือนศาสนาถึงขนาดนี้แล้วนะ ท่านไม่ต้องเป็นพยานหรอกค่ะท่านควรจะมาเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษเอง
ตัวมือเหรอ
ยังค่ะยังไม่แจ้งพวกมันก็เลยได้ใจไง ถามเขาว่าเอาข้อมูลมาจากไหน
เขาขอซื้อของแล้วก็กินให้
อารมณ์โรแมนติกกับครอบครัวมีค่ะ
พี่หวานของจะเปิดไง อะไรนะ ไม่จะเปิด
โอ้ยก็มีโมเมนต์แบบนั้นอยู่
ในลิ้นชัก
ดิฉันขายกระเป๋านะทุกคน นกซี่บอกว่าดิฉันขายของปลอม ตบปากแตกเลยนกซี่ <laughs> กูขายของแท้ค่ะ